แต่เราไปดูชุดที่เธอสวมใส่ครับตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะครับอเ oh. <No> pressure. สวัสดีครับจากกรณีที่น้องลิซ่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการแซกแซงโชของอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องเพลงล,ลิซ่าที่เธอได้มีโอกาสใส่ความเป็นตัวเองลงไปใน MV นี้รวมถึงความเป็นไทยลงไปด้วยนอกจากนี้ก็ได้มีการพูดคุยถึงเสื้อผ้าว่าในที่สุดเธอก็ได้สวมใส่เสื้อผ้าที่เธออยากใส่สักทีใส่แล้วรู้สึกสบายใจโดยเธอก็เป็นคนเลือกเองด้วยจากคําพูดตรงนี้หลายคนจึงตีความว่าที่ผ่านมาน่าจะเป็นทางสไตลิสต์ของ YG เป็นคนเลือกชุดให้น้องมาตลอดนั่นเองครับไม่ใช่เหมือนที่หลายคนเคยบอกว่า น้องลิซ่าเนี่ยแหละเป็นคนเลือกเองเป็นคนเลือกกางเกงสีดําในตํานานใส่ตัวเดียวทั่วโลกตั้งแต่เดบิวยันโซโล,โล่ตอนนี้ผ่านมา5ปีแล้วบางครั้งก็ยังใส่อยู่โดยก็เคยมีคําพูดของสื่อจากช่อง TMI News บอกด้วยว่าปากคําของ YG Entertainment ลิซ่ามีรูปร่างที่เพอร์เฟกมากเสื้อผ้าอันไหนที่สมาชิก Black พิงคคนอื่นใส่แล้วดูไม่ดีลิซ่าก็จะได้ใส่ก็เป็นไปได้ครับว่าที่ผ่านมาน้องลิซ่าเนี่ยแหละเป็นผู้เสียสละในการเลือกเสื้อผ้าทุกครั้งของงานวงแฟนๆจํานวนมากก็ค่อนข้างเห็นใจน้องนะฮะ มีการหยิบเสื้อผ้าในอดีตของน้องลิซ่ามาให้ได้ดูกันด้วยเผื่อใครไม่ได้ตามมาก่อนไม่ว่าจะเป็นชุดบิกินี่สีเงินประกายเวบวับที่ใส่ทับชุดบอดี้สูทสีดำนะครับแล้วก็มีอีกมากมายไก่กองเลยนะอย่างคอมเมนต์แฟนคลับก็บอกว่านี่เป็นชุดที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลยนะแต่ลิซ่าก็สามารถใส่ออกมาได้ดูดีแล้วก็มีการแท็กว g ด้วยว่าชุดนี้มันแย่มากๆสำหรับลิซ่าฉันจำได้นะในรายการ M อ็มเน็ตเขาบอกว่าชุดอะไรที่ไม่เหมาะกับเมมเบอร์คนอื่นก็จะเอามาให้ลิซ่าใส่ฉันรู้สึกเศร้้าาาาเเเสสีียใจมมมกริงๆไไไ่่่่วือออผอะะไได็ลซ เพราะว่าเธอเป็นคนที่มีรูปร่างเพอร์เฟกเท่านั้นเหรอฉันคิดว่าสไตลิสต์ของ YG นี่แย่มากจริงๆควรจะจ้างสไตลิสต์จากอเมริกาไหมเนี่ยมาแต่งตัวให้ลิซ่าโดยเฉพาะอันนี้ก็คือความเห็นของแฟนคลับที่โมโหแทนน้องลิซ่านะฮะแต่บางชุดก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นเพราะว่าสปอนเซอร์เข้าก็ได้หวยก็เลยมาลงที่น้องลิซ่านั่นเองครับแต่หลังๆก็จะเห็นได้ว่าชุดของน้องลิซ่าเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะเพราะสไตลิสต์คนเก่าของ YG ได้ออกไปแล้วนั่นเองก็เลยดูมีพัฒนาการมากขึ้นนนนมมมีมีีีกกกกาาาาารรแแแตตตต่่่่่่่งงงงงัััััววววใใใหห้้สสสศดขึฟคคลลลบยยย็อออออเเททืชุ ก็ยังดูดีกว่าชุดที่ทาง YG จัดให้อยู่ดีแต่ด้วยความที่น้องลิซ่ามีฉายาว่าเจ้าแม่โซโอเอาใส่อะไรก็ขายดิบขายดีขายหมดตลอดไม่แน่นะครับทาง YG ก็เลยอาจจะเล็งเห็นช่องทางนี้นะฮะแล้วหยิบมาให้น้องลิซ่าใส่จะได้ขายหมดไปซะเลยยังดีครับที่โซโล่ครั้งนี้น้องลิซ่าได้มีส่วนร่วมอย่างเต็มที่แต่และชุดที่ออกมาก็เลยอลังการงานสร้างอย่างที่เห็นครับถูกใจทั้งตัวเธอและแฟนคลับนั่นเองเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากให้น้องลิซ่ามีอิสระเต็มที่ในการเลือกทางเดินในอนาคตของตัวเองไม่ว่าจะเเเป็นนกาาาารทํพลงสื้้้อผผหม รวมถึงการร่วมงานกับศิลปินฝั่งตะวันตกในอนาคตด้วย นี่คงเป็นสิ่งที่แฟนคลับหลายคนอยากเห็นนั่นเองครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับไม่ว่า้องลิซ่าจะไประดับไหนของโลกแล้วก็ตามก็ยังไม่เคยทิ้งความเป็นไทยอยู่ดีภูมิใจเสมอทุกครั้งไปออกรายการไหนก็ตามเธอก็จะบอกเสมอว่าเธอเนี่ยแหละมาจากประเทศไทยช่วยส่งเสริมประเทศไทยหลายๆครั้งไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจกสังคมวัฒนธ,ธรรมอย่างล่าสุดสื่อช่อง3าเรื่องเด่นเย็ยนนี้ก็มาพูดถึงน้องลิซ่าด้วยครับชุดให้กับลิซ่ารักพิงสวมใส่นี่นะครับได้สร้างชื่อเสียงให้กับผ้าไหมไทยยกดอกลำพูนโดง่งดังไปทั่วโลกมากขึ้นเลยนะฮะโดย เขาบอกว่าหลังจากที่น้องลิซ่าได้นําผ้าไหมยกดอกลําพูนไปสวมใส่ใน M v ลาวลลิสาทีนี้หลายประเทศก็เลยหันมาให้ความสนใจกับผ้าไหมไทยมากขึ้นอย่างเช่นก็มีคําสั่งซื้อจากประเทศฝรั่งเศสสั่งผ้าไหมไทยเป็นที่ระลึกให้กับสมาคมแชมเปญแล้วก็มีการกระจายรายได้ไปให้กับชาวบ้านต่างๆที่ผลิตผ้าไหมในประเทศไทยด้วยแค่นี้น้องลิซ่าก็ช่วยประเทศไทยทั้งด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรมด้วยนะครับนี่แหละครับเห็นหรือยังอิทธิพลที่น้องลิซ่าได้มีโอกาสหยิบเสื้อผ้าเลือกที่จะสวมใส่เองอย่างการใส่ผ้าไหมใน MV ลาารสที่ํคัญเธออกที่จะ ใส่ผ้าไทยด้วยนะชั่วโมงนี้ถ้าจะเลือกศิลปินคนหนึ่งให้พวกเรารักให้พวกเราหลงนะครับน้องลิซ่าก็น่าจะเป็นอันดับต้นๆเป็นอันดับหนึ่งในใจของใครหลายคนเลยทีเดียวแล้วก็มาเฝ้ารอดูกันครับว่าในอนาคตน้องลิซ่าจะมีโอกาสได้เลือกเสื้อผ้าอะไรมาใส่ให้ตัวเองอีกบ้างก็หวังว่าเธอจะมีโอกาสได้มีส่วนร่วมเยอะๆเหมือนใน MV ลิซ่าแลวก็มันนี่ของเธอนั่นเองครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับโอ้ฮะ no pressure